สวัสดีชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก ดวงรายเดือนกรกฎาคม 2567 สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ คนพิจิกกดไลค์กดแชร์ไว้เลยดวงดีมาก แฮปปี้มีความสุขมาก อยู่ดีกินดี มีความสุขสงบอุดมสมบูรณ์ แต่ในเดือนนี้อย่าไปวุ่นวายกับใคร อยู่อย่างสงบ อยู่อย่างสันโดษ แล้วจะมีความสุข คนราศีพิจิกให้ยึดถือคติมากคนมากความไพ่พระฤาษีอยู่อย่างสงบ อยู่อย่างสันโดษ พอมี พอกิน พอเพียง พอใช้ ไม่ฟุ้งเฟ้อ ไม่เวอร์ ไม่ฟุ่มเฟือย บางคนเข้าวัดปฏิบัติธรรม บางคนสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิอยู่บ้านก็สบายใจ ราชินีถ้วย เอาแต่ใจตัวเอง ตามใจตัวเอง หันหลังให้กับความวุ่นวาย ไม่แคร์ใคร สนใจแค่ถ้วยที่อยู่ในมือนั่นคือเป้าหมาย นั่นคือความสุข นั่นคือความสำเร็จ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสได้เติบโต บางคนได้ไปเรียนต่อ ได้ไปศึกษาต่อ ได้เรียนรู้ ได้พัฒนาตนเอง สนใจเฉพาะเป้าหมาย ใครวุ่นวายตัดทิ้ง ใครที่เป็นมลพิษทั้งหลายตัดทิ้ง ไพ่พระราชินีนั่งบัลลังก์ดวงดี นารีอุปถัมภ์ผู้หญิงเพศหญิง ช่วยเหลือเกื้อกูล เจ้านายผู้หญิง เพื่อนร่วมงานผู้หญิงจะโดดเด่นมาก แล้วใครที่จะทำงานที่เกี่ยวกับงานฝีมือ งานความสวยความงาม ทำผมทำเล็บ ช่างแต่งหน้า ช่างตัดเย็บเสื้อผ้า เปิดร้านขายเสื้อผ้า เครื่องสำอาง กระเป๋าแบรนด์เนม เปิดร้านนวดร้านสปา เปิดอาหารร้านอาหาร ความสวยความงามทั้งหมดทั้งมวลโดดเด่น รวมไปถึงใครที่วางแผนจะไปทำสวยทำหล่อทำศัลยกรรมในช่วงเดือนนี้ทำได้เลย ทำสวยทำหล่อเพราะช่วงนี้หน้าแก่นะ คนราศีพิจิกคนจะทักว่าช่วงนี้หน้าแก่ไม่ได้นะ ต้องไปเติมโบท็อกนะ เสริมดวงไปในตัวนะ บอกเลย ไปไหว้ขอพรพระแม่ลักษมี เทวีแห่งความอุดมสมบูรณ์ เสริมดวงเรื่องเงินเรื่องงาน หรือช่วงนี้ใครนับถือหลวงปู่ฤาษีนารอดก็ไปไหว้ขอพรท่าน หรือองค์พ่อหมอชีวกก็ได้ ระวังน้ำหนักตัวที่อาจจะเพิ่มขึ้น โรคเบาหวาน โรคความดัน โรคหัวใจ เนี่ย ดูไว้เลยยังไม่เป็นรีบไปตรวจ ใครอยากวางแผนชีวิตโรคร้ายแรง ทุนประกัน 1 ล้าน ค่าใช้จ่ายต่อปีไม่ถึง 5,000 ทักมาวางแผนเรื่องโรคร้ายแรงและความคุ้มครองกับชีวิตได้ ตอนนี้อาจารย์เป็นตัวแทนอยู่ หรือใครอยากจะดูดวงด้วยไพ่ยิปซี ช่วงนี้ก็ยังมีโปรโมชั่น 1 คำถาม 39 บาท แล้วช่วงเนี้ยขี้หลงขี้ลืมง่าย ทำอะไรให้รู้จักจดบันทึกไว้นะ คุณแม่ดูแลท่านให้ดี บูชาพระในบ้าน แล้วดวงจะเจริญรุ่งเรือง คนมีคู่ ใครอยากมีลูกมีบุตร มีโอกาสได้ลูกได้บุตร คนโสดระวังท้องก่อนแต่ง คุณผู้ชายระวังทำผู้หญิงท้อง อันนี้ต้องระวังเพราะมันเป็นไพ่คนท้องไพ่คุณแม่นะคะ ส่วนคนโสดถ้าไม่คิดอะไรเยอะ อย่ารีบร้อนกับความรัก เพราะเตือนเรื่องท้องก่อนแต่ง ช่วงเนี้ย ถ้าเข้ามาจะเป็นในลักษณะของคนแก่ อายุแก่กว่าหรือหน้าแก่กว่าอายุสำหรับคนมีคู่ช่วงเนี้ยอย่างง้องแงงอย่างงี่เง่า บางคนแยกห้องนอน ทะเลาะกันบ่อยลูกดกนะ อันนี้เตือนกันตรงๆ ทะเลาะกันบ่อยลูกดกนะคะ การเงินอาจารย์ไม่ห่วง ในเดือนเนี้ยวันที่คนราศีพิจิกรอคอยมาถึง นี่คือความร่ำรวย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย ดวงคนอุปถัมภ์ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ซื้อกับผู้หญิงผิวขาวร่างท้วมนะ หรือไปไหว้ครูครอบครูพ่อแก่ให้โชค เลขเด่น 3993 นะ แล้วก็อาจารย์จะบอกว่าเรื่องเงินเนี่ยอย่าเวอร์ เพราะไพ่ฤาษีเนี่ยมันมาย้อนแย้งกันนะ ไพ่ใบนี้คือลูกคุณหนูคุณนายเอาแต่ใจ ตามใจปากอยากได้อะไรซื้ออยากได้อะไรกิน แต่จริงๆไพ่ฤาษีเขาเตือนเรื่องความสันโดษ สันโดษคือความพอเพียง เราพอกินพออยู่พอใช้นะ ถึงแม้ว่าไพ่จะกินดีอยู่ดี แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้แนะนำว่าประหยัดประหยัดหน่อยก็ถือว่าสบายใจ จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนการอยู่แบบสมถะลองปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวิธีการคิดดูสิ อยู่อย่างพอเพียงเนี่ยได้นะ แต่ไอเรื่องของการอยากจะได้นั่นได้นี่ แล้วมันมีความสุขทางใจก็ทำได้ ไม่ให้เกินตัวไม่ให้เกินกำลังแค่นั้นจบ เดือนนี้อะไรอะไรคลี่คลายไปในทางที่ดี จะมีคนช่วยจะมีดวงอุปถัมภ์แล้วทำอะไรก็สำเร็จ อาจารย์แนะนำเสริมดวงด้วยการมี3พระอรหันต์บันดาลโชคลาภไว้ติดตัวนะเน้นเลยพระศิวลีนะเด่นมากโชคลาภเด่นมากพระอุปคุตก็เน้นโชคลาภแก้คุณใส่ได้ด้วยนะ แล้วพระสังกัจจายโอ้โหนั่งอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์เนี่ยดี239 บาทส่งฟรีแต่ไม่มีเก็บปลายทาง ช่วงนี้เน้นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะ ใครอยากวางแผนประกันโรคร้ายแรงก่อนที่จะเป็นเบาหวานความดันหัวใจ ก่อนที่จะเป็นอัลไซเมอร์ รีบทำราคาหลัก ต่อวันน่ะถูกมาก ทักมายินดีให้บริการค่ะ สวัสดีค่ะ ปรึกษาฟรีนะ